สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเจอกันในเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมื่อวานเด็กๆได้เล่นเกมการศึกษากันไหมคะ เป็นเกมอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เกมดาวหางดาวตกใช่ไหมคะ เกมการศึกษานี้นะคะ จะช่วยให้เด็กๆรู้จักสังเกตลักษณะของดาวหางและดาวตก และยังเป็นการทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนรู้กันไปอีกด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องที่ สี่ สุริยุปราคา เด็กๆทราบไหมคะว่าสุริยุปราคาเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
การเกิดสุริยุปราคานะคะเด็กๆ เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติค่ะ ที่ดวงจันทร์ โลกและก็ดวงอาทิตย์นะคะ โคจรมาอยู่ในเส้นแนวตรงเดียวกันค่ะ ทำให้เงาของดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์เอาไว้ และเงาของดวงจันทร์จึงตกมาบนบริเวณต่างๆบนโลกค่ะ สุริยุปราคาจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันเท่านั้นนะคะเด็กๆและตรงกับแรม สิบห้า ค่ำหรือวัน ขึ้นหนึ่งค่ำเท่านั้นค่ะ เด็กๆคะ เราไม่ควรมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าใช่ไหมคะ เพราะว่าแสงดวงอาทิตย์อาจจะทำให้สายตาเราเสียหรือทำให้ตาบอดได้นะคะเด็กๆ เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะมองดวงอาทิตย์ในการเกิดสุริยุปราคา เราก็ควรทำยังไงคะ ใช้กล้องโทรทัศน์ หรือว่าติดฟิล์มกรองแสงที่เหมาะสำหรับการดูสุริยุปราคาหรือดูดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะเด็กๆ หรืออาจจะไปดูที่สถานที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ในการดูดวงอาทิตย์และการเกิดสุริยุปราคานั่นเองค่ะ
การเกิดสุริยุปราคามีอยู่สี่ประเภท ได้แก่ หนึ่ง สุริยุปราคาเต็มดวงค่ะ เด็กๆลองสังเกตภาพดูนะคะ สุริยุปราคาเต็มดวงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ดวงจันทร์หมุนโคจรรอบโลก แล้วโคจรมาบังดวงอาทิตย์ค่ะ จึงทำให้โลกของเรามืด เพราะว่าไม่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ภาพที่สอง เป็นสุริยุปราคาวงแหวนค่ะ สุริยุปราคาวงแหวน คือดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกมาก ในขณะเกิดสุริยุปราคา จึงทำให้ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ไม่เต็มดวงนั่นเองค่ะ สาม สุริยุปราคาแบบผสม คือความโค้งของโลกทำให้สุริยุปราคาคราวเดียวกัน กลายเป็นแบบผสมได้ คือบางส่วนของโลกก็จะเห็นเป็นสุริยุปราคาแบบเต็มดวง แต่บางส่วนก็จะเห็นเป็นรูปวงแหวนนั่นเองค่ะ สี่ สุริยุปราคาบางส่วน เกิดจากโลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไม่ได้เรียงอยู่ในเส้นตรง จึงทำให้คนบนโลกมองดวงอาทิตย์เว้าแหว่งนั่นเองค่ะ
Hello my lovely students สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะเด็กๆ มาฝึกออกเสียงคำศัพท์กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ คือคำว่า สุริยุปราคา ในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกว่า solar eclipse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  แปลว่า สุริยุปราคานั่นเองนะคะคำศัพท์ต่อไปค่ะ คือคำว่าเงา เงาในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า shadow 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 แปลว่าเงานะคะสำหรับวันนี้teacher ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืม ฝึกออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษของวันนี้ด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ See you again tomorrow. Bye bye.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่คลาสเรียนภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับเราซืออีกแล้ว เด็กๆจะต้องทักทายว่ายังไงคะ นี้ฮาวเก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะคำศัพท์ที่เราซื้อมาฝากให้เด็กๆนะคะ มีหลายคำเลย ดังนั้นเด็กๆนะคะ ตั้งใจนะคะ แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์กับเราซื้อไปด้วยนะ โอเค คนไหนพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คำว่าสุริยุปราคานะคะ เราพูดว่ารื่สือ รื่สือ รื่สือ ว่าเงานะคะเด็กๆ เราพูดว่าหยิ่งจืหยิ่งจืหยิ่งจืนะคะอันนี้ก็เป็นคำศัพท์นะคะ ที่วันนี้เราเสื้อมาฝากนะคะ เด็กๆอย่าลืมเอากลับไปทบทวนนะคะ แล้วเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราซื้อไปก่อนนะ ใจเจียน
วันนี้ครูการก็มีหนังสือชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้เล่มนี้มาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ห้าสิบห้า นะคะ เด็กๆดูภาพยานอวกาศหลายลำ กำลังบินออกไปสำรวจการเกิดสุริยุปราคา แล้วเขียนพยัญชนะที่กำหนดให้ ลงในยานอวกาศแต่ละลำ และบอกชื่อยานอวกาศให้ถูกต้องนะคะ และใบงานต่อไปเป็นใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ เด็กๆมาทำความรู้จักการเกิดสุริยุปราคา โดยสร้างภาพตามขั้นตอนที่กำหนดให้นะคะ และเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมนำใบงานของลูกๆคนเก่งมาส่งคุณครูนะคะ คุณครูจะรอตรวจใบงานของลูกๆคนเก่งค่ะ
ใบงานหน้า ห้าสิบสอง ใบนี้นะคะ เราจะมาฝึกเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว X ด้วยกันนะคะเด็กๆ ตัวอักษรตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ จำได้ไหมเอ่ย ตัว X เก่งมากค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปฝึกเขียนตัวอักษร X นะคะ เรามาฝึกออกเสียงคำศัพท์ที่มาจากตัวอักษร X กันก่อนนะคะ คำศัพท์คำแรกที่อยู่บนใบงานของเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย อ่า คำว่าเลขหกนะคะ ในภาษาอังกฤษคือ six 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 แปลว่าเลขหกค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่า fox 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 แปลว่าสุนัขจิ้งจอกนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ คำว่า box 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 แปลว่ากล่องค่ะเด็กๆ โอ้โห เก่งเยี่ยมยอดกันทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมฝึกเขียนตัวอักษร X นะคะ แล้วก็ทบทวนฝึกฝนออกเสียงคำศัพท์ที่มาจากตัวอักษร X ทั้งสามคำด้วยนะคะ
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้การเกิดสุริยุปราคาไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนและเล่นเกมการศึกษานะคะ สำหรับวันนี้ครูการขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อเกิดสุริยุปราคาหลายๆคนก็คงตื่นเต้นและอยากรับชมปรากฏการณ์นี้อย่างใกล้ชิดใช่ไหมล่ะครับวันนี้น้องเอิร์ธจะพาทุกคนไปรู้จักกับการชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาอย่างปลอดภัยไปชมกันเลยครับ ข้อหนึ่งห้ามดูด้วยตาเปล่ากล้องถ่ายรูปกล้องมือถือหรือแว่นกันแดดโดยเด็ดขาดเพราะแสงจากดวงอาทิตย์นั้นมีทั้งความร้อนและรังสีต่างๆที่อันตรายต่อดวงตาซึ่งอาจทำให้ตาบอดได้เลยนะครับ นอกจากปริมาณแสงที่มากเกินไปจนทำลายจอประสาทตาแล้วเลนส์ตาหรือแก้วตายังทำหน้าที่รวมแสงทำให้เกิดความร้อนมหาศาล เหมือนการทดลองที่เราใช้แว่นขยายจุดไฟเลยล่ะครับ ข้อสอง ดูจากกล้องโทรทัศน์และฟิลเตอร์กรองแสง มาร่วมชมปรากฏการณ์สุริยุปราคากับน้องเอิร์ธได้ที่จุดสังเกตหลักต่างๆเชียงใหม่กรุงเทพฉะเชิงเทรานครราชสีมาสงขลาและเครือข่ายกิจกรรมมากกว่าหนึ่งร้อยแห่งทั่วประเทศ ข้อสามดูดวงอาทิตย์จากแว่นดูดวงอาทิตย์ที่ทำจาก Black Polymer แผ่นอลูมิเนียมไมล่า หรือกระจกแผ่นกรองแสงสำหรับหน้ากากเชื่อมโลหะเบอร์สิบสี่ขึ้นไปได้โดยตรงเลยครับ แต่ต้องไม่ลืมพักสายตาทุกๆห้าวินาทีครับผม ความเก๋ของการดูดวงอาทิตย์ด้วยอุปกรณ์พวกนี้คือเราจะเห็นสีของดวงอาทิตย์ต่างกันไป แว่นดูดวงอาทิตย์ทำจาก Black Polymer จะเห็นดวงอาทิตย์สีส้มแผ่นอลูมิเนียมไมล่าจะเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีขาว และถ้าใครดูผ่านแผ่นกระจกสำหรับหน้ากากเชื่อมโลหะเบอร์สิบสี่ขึ้นไปก็จะเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีเขียวครับ ข้อสี่ ดูดวงอาทิตย์จากอุปกรณ์แบบ ดี ไอ วาย เราสามารถทำอุปกรณ์สำหรับชมดวงอาทิตย์ได้ด้วยตัวเองจากอุปกรณ์รอบๆตัวครับ ด้วยหลักการกล้องรูเข็ม เพียงแค่เจาะรูเล็กๆบนแผ่นกระดาษหรือวัสดุอื่นๆที่ต้องการนำไปรับแสงจากดวงอาทิตย์และรับแสงด้วยฉาก รูขนาดเล็กจะทำให้ภาพคมชัดแต่สว่างน้อยรูขนาดใหญ่จะให้ภาพคมชัดน้อยแต่สว่างกว่า ข้อ ห้า ดูดวงอาทิตย์แบบ group shot ใช้กล้องโทรทรรศน์รับแสงดวงอาทิตย์ แล้วตั้งฉากรับภาพที่ออกมาจากเลนส์ใกล้ตา ถ้าไม่มีอุปกรณ์ ลองสังเกตจากแสงที่ลอดผ่านใบไม้ หรือเงาที่ตกบริเวณพื้น จะทำให้เราชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้พร้อมกันหลายๆคนเลยนะครับ